สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ขอพามาเก็บเห็ด Mönchskopf พี่น้องจ้าหั่นนะเพิ่นกำลังออกเนาะกำลังพอดีแกงพี่น้องจ้า เว้าหลายใหญ่ห้างเก็บเนาะพี่น้องบัดนี้ เพิ่นกำลังสิเริ่มออกพี่น้องนี่เด้ นี่ นี่นะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเริ่มออกเห็ด Mönchskopf นะแต่คนไทยเฮาที่ว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิเอิ้นว่าเห็ดอัน เศียรพระเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นสิเอิ้นเห็ดเศียรพระนะ ไปแกงไปผัดเคี่ยวกรุบกรุบกรุบพี่น้อง ข้อยมักมักเห็ดอันนี้นะมักสู้เห็ดละวะยายแม่ คนมักกินเห็ดเนาะ เพิ่น ก็จำเดือนผิดไหมพี่น้องเพราะบ้านมันออกเดือนพู้นนะช่วงมัน เดือนธันวาโมเมน โอ้ยงามไหม เห็นบ่จ๊ะ มันดอกน้อยๆอยู่เนาะนี่ ตัดขาเลยพี่น้องนี่ เพิ่นหาแต่สิออก ไปเก็บกินทุกปีพี่น้องแซ่บเห็ดอันนี้นะ แซ่บทุกเห็ดนั่นล่ะข้อยแต่ว่ามันก็แซ่บต่างกันเนาะแต่ละเห็ดนี่บ่คือกัน ไปแกงไปผัดใส่หน่อไม้คือเห็ดทั่วไปล่ะพี่น้องจ้ะ คันเพิ่นออกหลายๆเพิ่นสิออกเป็นหมู่ขาวจานผ่านหมดนี่พี่น้องเห็ดอันนี้นะ เพิ่นออกหลายๆนะขาวจานผ่านหมด อันนี้เพิ่นหาแต่สิออกเนาะ คือจังเห็ดปวก <laughs> บ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้ะ คือจังเห็ดปวกบ้านเฮานี่ ต้มน้ำถิ่มซะก่อนเด้อพี่น้องเฮาจังแกง คือจังเห็ด ทั่วไปนั่นแหละจ้ะ ก่อนกินก่อนเก็บศึกษาเบิ่งดีๆก่อนเด้อพี่น้องจ้ะได้ไม่เคยเก็บเคยกินเด้อจังเก็บจ้ะ เห็ด Mönchskopf มีสามสายพันธุ์นะพี่น้องอยู่ในตำราของข่อยในหนังสือข่อยจ้ะ มีสามสายพันธุ์ มันอยู่ในหนังสือข่อยมีจ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้ กินได้เบิด มันออกบ่หลายไหมพี่น้องนี่น้อยนึงไหมเนี่ย ครั้งแรกแหกหมานี่ได้เก็บเห็ดอัน Mönchskopf นี่พี่น้องจ้ะไปเลาะเบิ่งพี่น้องกันพ่อก็สิได้เปิดกล้องสู้เบิ่งเนาะคันพ่อก็สิ ได้ทำมีตัวเบิ่งทรง นี่ดอกนึงนะ ในป่าหญ้าพุ่นนะ อืมพี่น้อง โอ้แต่สิออก กินเห็ดแซ่บอีกแล้ว ไปแกงเห็ดน้ำอ้อเจาะพี่น้อง เกี่ยวคุบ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  หาเบิ่งอีกพี่น้อง พี่น้องงามงาม อ่อนอยู่ ตัดออกหลายๆลูกมันเหนียว เหนียวคือกันกับเห็ดอันนั้น ขอนสน แต่มันจะกินแซ่บเนาะ แต่มันคนละอย่างกับเห็ดขอนสนพี่น้องจ้ะนี่ อืม อืม อันนี้ปลาหยาเบิ่งบ่คักก็บ่เห็น โอ้โหพี่น้องจ้ะ โอ้หลายอยู่เด้อตั้งกล้องก่อนพี่น้องหลายดอกเติบอยู่จ้ะ ตัดเอาส้นนี้ออก ขามันออกก่อน นี่ ดอกนี้หน่อยนึง ครั้งแรกนี่พี่น้องได้เก็บเห็ดอัน เศียรพระนี่จ้ะ ครั้งแรกของปีนี้ เดี๋ยวคนออกหลายๆเป็นเงาอาดลาดเป็นหมูโอ้ยเป็นหาปลาตามาใส่รถซาเล้งมาใส่กับบ่เบิด อืม อันนี้เพิ่นหาแต่สีออกมายมมายำ อืม อืม หาแต่สีออกมานมมายำนี่ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นนี่ นี่ ไปแกงสดน้ำร้อนๆ หลายเติมมาอันมุมนี่ นะ ได้หลายเติบนี่ หาย่างมึงอีกพี่น้องค่าพ่อ เหี่ยมือแล้ว เนี่ยพี่น้องดอกบานเพิ่นเห็นบ่ดอกไงเพิ่นดอกพุ่นนะมาพอดอกไงพี่น้อง เห็ดมอนอบภาษาเยอรมันพี่น้องจ้าออกแล้วตัวนี้นะ โอ้ออกแล้วตั้งกล้องเก็บอีกก่อนพี่น้องจ้า งามงามงาม งามจ้ะ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดมอนอบน้ำยายเม่ออกแล้วจ้ะ ออกแล้วออกแล้ว ออกเป็นหมู่ตัวเห็ดอันนี้พี่น้องอืมดอกใหญ่เพิ่นนะเป็นจังซี่แล้วนี่ ถ้าผู้เพิ่นจะเก็บเนาะนี่แหละลักษณะของมันจะเป็นจังซี่พี่น้องเพิ่นสิมีอีกพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องมันมีหลายสายพันธุ์คือข้อยเว้ามาล่ะสองสามสายพันธุ์พันธุ์เตี้ยๆอีกนึงนึง มันสิมี พันดอกเตี้ยๆดอกสีน้ำตาล เข้าไปศึกษาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อืมเห็นไหม ก่อนเก็บก่อนจิ้มศึกษาเบิ่งดีๆพี่น้อง อืม อืม มีหลายเติบมาดอนนี้พี่น้องคุณ อืม ก็สิลักษณะนี้ละเพิ่นอืม งาม โอ้ยพี่น้องเห็นไหม อืม เสียงลังข้างเคิงๆละ อืม หลายดอกพี่น้องหมู่นี้พุ่นนะ โอ้งามคักคุณ อืม แต่ดอกมุกๆพี่น้องจ้า งามคักงามแน่ อืม แต่ว่าคันเพิ่นแก่มาเพิ่นจะเหนียวคือกันเดะพี่น้องกับเห็ดขอนสนคล้ายๆกันขาเพิ่น เหนียว แต่กินแซ่บต่างกันเนาะแซ่บคนละอย่างคือว่าล่ะพี่น้อง อ่อนๆอยู่จะท่านให้แก่นี่แหละ ซ้ำนี่แหละพี่น้องกำลังพอดีเลยนี่ กินนี่แซ่บนี่ หาเบิ่งอีกพี่น้องค่ะพ่อ ดอกนึงพี่น้องโอ้ถุงมือเขาก็ยังบ่ได้ใส่อยู่ เห็ดมอนอบมันเฮาแต่สิเริ่มออกมาย่ำมาแย่มอืม <laughs> ว่าแต่สิเริ่มออกพี่น้องเห็ดมอนอบนะ นะเก็บนำกันนะพี่น้องจ้ะ คนไทยเฮาเพิ่นสิมักเอิ้นว่า เห็ดเศียรพระนั่นล่ะจ้ะโอ้ได้กินเห็ดแซ่บอีกแล้วพี่น้อง อืมเก็บ นี่ ข้อยมาเห็นแล้วอ๋อวานเพิ่นบ่ทันได้ออกธรรมดาเพิ่นออกเดือนธันวาเดะพี่น้องแต่เพิ่นออกแล้วนี่แหม มอนอบนี่ บ้านเฮาเอิ้นกันน่ะนะคนไทยเฮาเอิ้นกันเนาะอยู่นี่นะ ภาษาเยอรมันเอิ้นมอนอบเด้อพี่น้องนี่ อืม ปีกายเขาก็เก็บได้หลายหลายกินอยู่ นี่ โอ้ไปแกงไปผัดนี่พี่น้อง นี่เพิ่นสิเป็นจั่งซี้ อืม เห็ดอันนี้เพิ่นสิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องจ้ะนี่เห็ดมอนอบเพิ่นว่าแต่สิออกเนาะ เพิ่นสิขาเหนียวเหนียวเกี่ยวกรุบๆเด้พี่น้องกินแซ่บนี่ โอ้ทะนุถนอมได้น้อยๆได้จักดอกห้าหกดอก ย่างหาเบิ่งอีกพี่น้องมาค่าพ่อเนาะ เพิ่นหาแต่สิเริ่มออกนี่เด้ โอ้ยปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนเนาะนะ นี่ ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อนจ้ะ ไปหาเบิ่งกันอีกพี่น้องมาค่ามันมีเนาะ พุ่นแล้วพุ่นน่ะย่างขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะเบิ่งดู มีบ่ หาเบิ่ง ป่าเพิ่นสิมักออกนำป่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องใบตองกำลัง เหลืองโลนๆจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิออกจ้ะนี่ ย่างไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ่คาพ้อก็สิเปิดกล้องสู่เบิ่งจ้ะ อืม นี่อันเห็ดเศียรพระพี่น้องจ้านี่กำลังออกจ้ะนี่เห็ดเศียรพระบอกเขาเจ้าเอิ้นกันเนาะแต่บ้านเพิ่นก็มีชื่อของเพิ่นอยู่ดอกจ้ะนี่นี่ดอกนึงพี่น้องอือเพิ่นกำลังออกตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 ดอกใหญ่เพิ่นอืมกินได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่กินได้จ้ะนี่นี่กินได้ได้แม่เคยอันเก็บลงนกปีกายนี่เพิ่นสิออกช่วงประมาณเดือนธันวาบ่เพิ่นสิออกเห็ดอันนี้พี่น้องจ้ะเพิ่นก็มีชื่อเพิ่นอยู่ดอกจ้ะอืมอันนี้เห็ดเศียรพระกินแซ่บพี่น้องเห็ดเศียรพระเอาไปแกงให้หน่อไม้แต่เพิ่นขาเพิ่นจะออกเหนียวๆจักหน่อยเด้อพี่น้องกินแซ่บเคี่ยวครุบๆๆพี่น้องจ้ะอืมของแซ่บอยู่กับผู้มักนี่มันก็จะเป็นจังซี่ล่ะนี่ต้นของเพิ่นนี่ยามมันจะออกบานเปื้องเซิงเด้อพี่น้อง <laughs> ได้มามื้อนี้เห็ดมนอบอืมกินแซ่บคือกันเด้อพี่น้องมันจะออกเหนียวๆค่ะเพิ่นเคี่ยวกรุบๆๆเนาะดอกเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องเพิ่นมีสองสามสายพันธุ์เด้อพี่น้องอืมศึกเข้าไปศึกษาเบิ่งเด้อจ้ะมนอบนะภาษาเยอรมันนะพี่น้องจ้ะนี่ข้อยยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินสินึ่งหรือสิแกงก็ยังบ่รู้แกงก็แซ่บนึ่งก็แซ่บพี่น้องเคี่ยวกรุบๆคือกันล่ะกับมันคล้ายๆอันแต่มันหั้นแซ่บคนละอย่างกับเห็ดขอนสนเนาะพี่น้องจ้ะนี่นี่ดอกบานเพิ่นบานถ้าเพิ่นออกเพิ่นออกหลายๆเป็นหมู่โอ้ยคักคือหยังนี่เห็ดอันนี้พี่น้องซาเล้งใส่ก็บ่เบิดได้หลายเติบมื้อนี้ขอบคุณหลายเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องได้หลายคักพ้อกันคลิปหน้าจ้าคุณนะยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง <laughs> โพดแล้วพี่น้องข้อยสิลวกซะก่อนจ้ะเทลงเลยโอ้สิบ่โลนหม้อซะบ่อีแม่ข้อยโอ้ยโลนหม้อเด้นี่ใส่ละตกไปใส่แน่ล่ะบ่ได้เอากระทะใหญ่เฮ็ดเนาะกระทะน้อยโพดข้อยสิลวกซะก่อนพี่น้องจ้าลวกแล้วข้อยสินึ่งจ้านึ่งกินกับแจ่วตำแจ่วนาวส้มๆกับรอมึงลวกก่อนอือหม้อกำลังสิฟดลวกจักอันประมาณจักยี่สิบนาทีพี่น้องจ้าครั้งแรกของปีเพิ่งจะได้เก็บเห็ดมนอบ <laughs> หรือเห็ดเศียรพระน่ะเนาะครั้งแรกเราก็เลยสิมานึ่งพี่น้องแต่ดอกมุกๆเนาะแกงก็แซ่บเด้อพี่น้องอันนี้นะแต่ข้อยหั้นบ่ทันได้คิดอยากแกงเนาะข้อยคิดอยากสิลวกแล้วก็สิตำแจ่วนาวส้มๆ อืม กินกับลวกซะก่อน กำลังฟด อืมได้ยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องก็สิไปเทน้ำออกได้บัดทีนี้ อืม ลวกจนว่าฟองมันขึ้นจังซี่ล่ะนี่พี่น้องอืม เห็ดมอนอบอืมลวกจนฟองมันขึ้นสิแล้วก็สิไปเทน้ำออกบัดทีนี้จ้ะ ยี่ยี่สิบนาทีแล้ว อืม เทออกเลยบัดนี้ ลวกน้ำเพิ่นถิ่มเนาะ อืม เปิดน้ำล้างจักหน่อยพี่น้อง อืม อืม เปิดน้ำใส่นี่ล้างอีกจักหน่อย ล้างเพิ่นออก ล้างขาวจนพุน แล้วเขาก็สิเอาไปนึ่งพี่น้องจ้า อืม วันนี้เขาก็สินึ่งพี่น้องนี่ เขาก็สิไปนึ่ง นึ่งกินกับแจ่วมะนาวเปรี้ยวๆ มื้อนี้ขอนึ่งใส่หม้อ ใส่หม้อนี่พี่น้อง เขาบ่ได้นึ่งใส่หวดมื้อนี้นึ่งใส่หม้ออัน คล้ายๆหม้อหุงข้าวเนาะก็เป็นหม้อหุงข้าวล่ะพี่น้องมื้อนี้แต่หลายอย่างเนาะ หม้อหุงข้าวก็อีกต่างหากอืม นี่ขอไว้สันนึ่งต่างหากเนาะ นึ่งใส่นี่ล่ะพี่น้องมันนะก็สิตำแจ่วนาวส้มๆ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งจ้ะ แจ่วนาวส้มๆกินกับ หม้อหุงข้าว ข้าวไว้หุงข้าว นี่ก็จะนึ่ง อืมกำลังบด ลงไปขอเอาตะไคร้ใส่พี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูดรองพื้นเพิ่นเนาะ อันบัดสิปรุงแล้วเขาจะอันเอาผักอันมาใส่ผักนั่งตู ผักตูของมันแห้งนะพี่น้องกรอบๆมาโรยๆๆเลย จ้ะแล้วมันก็แล้วกินตรงพี่น้อง <laughs> เด้พี่น้องนึ่งสุกแล้วจ้ะสุกแล้วเด้ขอหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีพี่น้องเขาตั้งเวลาไว้ นี่ สุกแล้วมันสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง อืมนี่นะแซ่บที่พี่น้องเคี่ยวคุบคุบคุบจ้ะ สุกแล้ว อืมตำแก้วนาวส้มกับสุกแล้วบัดทีนี้ สุกแล้วเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะลักษณะนี้จ้ะ มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องจ้ะสุกแล้ว